ทุกบาททุกสตางค์หามาด้วยลำแข้งบ่ได้ไปขอไผอีสานบ่เจ้าบ่ดีหม่องใดเลวหม่องใด ปากกามาวงเม่นมาบอก สวัสดีครับ มื้อนี้มาพ้อกันที่สภ.พลับพลาไชยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มารายงานตัวเปลี่ยนหม่องทำงานใหม่มาพร้อมกับอีหล่า
สวัสดีค่ะ บุ๋มบิ๋มค่ะ
อีสานบ่เจ้ามาอยู่ที่อำเภอพลับพลาไชยจังหวัดบุรีรัมย์ครบ1 ปี <laughs> ได้ก็ฝากเนื้อฝากตัวในเด้อทางอำเภอพลับพลาไชยจังหวัดบุรีรัมย์ทุกคนนะพี่น้องนะหลังจากฝากเนื้อฝากตัวคนที่บุรีรัมย์นี่ก็ได้รับความโอ้ย <laughs> ปลื้มใจนะพี่น้องมีแต่คนฮัก <laughs> บ่มีคนสั่งนั่นนะ <laughs> ก็ขอขอบคุณน้ำใจชาวบุรีรัมย์ทุกท่านและ FC ทั่วประเทศเลย ถอดออกก่อนนะ พี่น้องบ่ต้องมายึดติดอหย่างกะไอ้จังซี่นะพี่น้องนะไอ้นี่คือนอกกายอีสานบ่เจ้าเป็นคนบ่มักหน้ากากนะครับ กะบอกแล้วว่าอีสานบ่เจ้าบ่ได้ยึดติดยศถาบรรดาศักดิ์หรือว่าการแต่งตัวถ้าสิแต่งให้โก้ให้รู้ให้ perfect จังไดก็แต่งได้ก็คือเฮาเว้านี่แหละพี่น้องคำเว้าเฮาสิเว้าให้มันเพราะก็ได้ให้มันบ่เพราะก็ได้เข้าหูคนบ่เข้าหูคนอยู่ที่เฮาแต่บางคนบางกลุ่มก็สิบ่เข้าใจหาว่าอีสานพระเจ้าสร้างภาพว่าซั่นว่าโอ้ยสร้างภาพ
หาว่าแจกนั่นให้นี่ได้เงินมาจากไหน
บางคนก็ว่ามีเงินนอกเงินในเงินนั่นเงินนี่ บ่แม่นบ่แม่นเดี๋ยวอีสานพระเจ้าสิเว้าให้ฟังนะพี่น้องก็เงินเดือนส่วนหนึ่งที่เฮานี่แหละนะเฮาก็เอาไปแบ่งปันกันเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าจากชีวิตอีสานพระเจ้าก็ มาตั้งแต่เกิดก็คือลบติดลบมาตลอดนะครับตั้งแต่เป็นเด็กน้อยตอนนี้เฮาก็ว่าบ่แม่นว่าร่ำบ่แม่นว่ารวยนะครับคือเฮาแค่พออยู่พอกินพอมีพอแบ่งปันบ้างเท่านั้นเองนะครับบ่ได้ว่าอวดร่ำอวดรวยหรือว่าอีหยังนะครับก็แค่เฮาอยากให้อยากเป็นผู้ให้หลังจากที่เฮาบ่เคยได้รับอีหยังจากผู้ใดเลยเงินทุกบาททุกสตางค์หามาด้วยลำแข้งบ่ได้ไปขอไผบ่มีสปอนเซอร์โตเองล้วนๆสร้างภาพบ่แม่นสร้างภาพอยากให้ทุกคนมาสร้างภาพแบบนี้เด้สร้างภาพบ่แม่นสร้างภาพบ่ปฏิเสธถ้าบ่สร้างพี่น้องก็สิบ่เห็น <laughs> แม่นว่าอีหล่าวะ
ใช่ค่ะ
เนาะ รวยรวยร้อยล้านพันล้านน่ะอยากจะให้มาสร้างภาพแบบนี้เด้เนาะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องที่สุดค่ะ สังคมเราจะได้แบบน่าอยู่มากขึ้นนะคะ คนที่แบบว่าไม่ค่อยจะมีหรือว่าอะไรก็จะได้มีค่ะ จะได้พอมีพอกินอะไรประมาณเนี้ยกระเตื้องความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
เนาะดีกว่าไปเบียดเบียนนั่นบางคนก็สิ นี่ก็ของกูนี่ก็ของกู โอ้ยมีแต่ของกูเบิด
ค่ะ
บ่มีของเขาเลย
เห็นแต่ผลประโยชน์ส่วนตัวนะคะ อยากให้มีจิตสาธารณะบ้างค่ะ
เปิดโอกาสให้คนอื่นแน่ ถึงแม้อีสานบ่เจ้าสิสร้างภาพแค่นิดๆน้อยๆก็ยังดีที่ได้ทำ
กรุณาอย่าดราม่ากันเลยนะคะ
อย่ามาว่ากันเถอะเว้ยเนาะ
<laughs>
อีสานบ่เจ้าบ่ดีหม่องใดเลวหม่องใด ปากกามาวง เม่นมาบอกได้เลย อีสานบ่เจ้าพร้อมสิปรับปรุงตัวเอง
ด้วยพื้นฐานนิสัยของอีสานบ่เจ้า ไม่ชอบเอาของใคร ไม่ชอบเอาเปรียบใคร ชอบเป็นผู้ให้ซะส่วนใหญ่ค่ะ
กะตามนั่นแหละครับ เพราะว่าอีสานบ่เจ้ากับคนธรรมดาคือกันนะครับ บางทีก็สิมีอารมณ์หงุดหงิดแน่โดนว่านั่นโดนกระแทกนี่ มันรับบ่ได้ อีสานบ่เจ้าอยู่นี่1 ปีบ่เคยไปเอาของผู้ใดบ่เคยไปขอผู้ใด มีแต่ให้ขนาดนี้ยังโดนยังโดนอีสานบ่เจ้าโตมาได้ก็ย้อนน้ำใจพี่น้อง FC ทุกทุกท่าน
ขอบคุณด้วยใจจริงนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นอีสานบ่เจ้าบ่ได้ว่าผู้ใด
ไม่ได้พาดพิงถึงใคร
นี่คือความคิดเห็นส่วนโตเท่านั้นเอง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ